ใครที่ค้าขายเดินทางบ่อย หรือปรารถนาจะมีลูก ต้องไม่พลาดมาสักการะเจ้าแม่ทับทิม เทพธิดาแห่งท้องทะเลผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ที่ทั้งชาวจีนและชาวไทยตั้งศรัทธาอย่างล้นหลาม การบูชาเจ้าแม่ทับทิมไม่ได้จำกัดเพียงแค่การขอพรให้รอดพ้นจากภัยทางน้ำหรือคุ้มครองครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเชื่อกันว่าสามารถขอพรเรื่องความรัก ชีวิตคู่ การมีบุตร และความสำเร็จในธุรกิจการค้าได้อีกด้วย ในอดีตพ่อค้าชาวจีนมักมาขอพรเจ้าแม่ก่อนออกเรือ ทั้งเพื่อให้การเดินทางปลอดภัย ได้ลาภผลและการค้าขายเจริญรุ่งเรือง จึงไม่น่าแปลกที่เจ้าแม่ทับทิมจะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภความคุ้มครอง และความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่รู้จบ ภายในวัด Thian Hock Keng นอกจากเจ้าแม่ทับทิมแล้วยังประดิษฐานองค์เทพอื่น ๆ ที่เปี่ยมด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์เช่น เจ้าแม่กวนอิม พระผู้มีแต่ความเมตตา เทพแห่งดวงอาทิตย์ ผู้มอบพลังและชีวิต เทพแห่งดวงจันทร์ผู้ประทานความมั่งคั่งและความสงบเป็นต้น ครั้งที่ผมไปตรงกับวันปูนมูลพนี เลยตั้งจิตขอพรจากเทพแห่งดวงจันทร์ ขอให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยรวยเฮงๆคำเดียวเลย ที่นี่ยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ยวนเถียนขอพร เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตอีกด้วย และหากคุณเป็นคนชอบงานสถาปัตยกรรม ต้องไม่พลาดชมความงดงามของวัดแห่งนี้ วัดจีนโบราณที่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรการตา โดยไม้ใจตะปูแม้แต่ดอกเดียว จึงไม่เพียงเป็นสถานที่แห่งศรัทธา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง ความรุ่งเรือง และพลังแห่งความเมตตาที่ไม่รู้จบด้วยอีกด้วย